ปัจจุบันท่านก็เป็นผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับที่ ช่วยขับเคลื่อนหลายๆด้านวันนี้ก็นักศึกษา ก็อยู่ประมาณ 6,000 คนนะครับเราเปิดการเรียนการสอนระดับปวชแล้วก็ระดับทรบหรือ ปริญญาตรีนะครับสายปฏิบัติการนะครับของพวกเราชาว RYTC หรือระยอง Technical College นะครับที่ทาง World Bank ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนในช่วงของซัมเมอร์นะครับแล้วก็มีคณะคุณครูได้มาปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะครับที่จะตั้งตารอนะครับว่า เราจะได้แลกเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับซึ่ง วิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเทคนิคระยองของเราเนี่ยนะครับก็จะมีคำว่ามุ่งสู่สากลอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้นะครับครั้งแรกอยู่บนเวทีด้วยกันนะครับที่โนโวเทลสตาร์ระยองนะครับ
And Mr. Kittipong again, <laughs> after the initial encounters, very positive encounters. So I've had the fortune working with my colleagues in the EU, and we've had a chance to see many different provinces around Thailand.
นะครับ เราต้องช่วยกันสร้างคนที่มีคุณภาพ ไปสู่สายทาง การสร้างงานสร้างอาชีพให้กับ พี่น้องคนไทย เป็นหลวงใหม่ของการลงทุน ของประเทศไทยเลยอยู่ที่ระยองรองลงไปก็ที่ชลบุรี ถัดไปก็ฉะเชิงเทรานะครับ เม็ดเงินการลงทุน
บทปัจจุบันที่ทางวิทยาลัยค่ะได้มีการทำในส่วนของเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมหรือ ตัวกิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะมีในส่วนของทักษะสังคมและอารมณ์อะค่ะเสริมอยู่เข้าไปในนั้นในวันนี้ค่ะคาดว่าทางคณะอาจารย์อาจจะได้ตัวไฟล์นี้ไปนะคะแล้วก็อาจจะได้มีการ
To provide you with some background on the key concepts. There are two key concepts that we would like to emphasize. The first is the social and emotional skills. This is part of the foundational skills that Khun Montri has been describing in his earlier introduction. Okay? Social
รู้ประสบการณ์ว่าถ้าเขา กระทำความผิดแล้วเนี่ยไปอยู่ในห้องขังแล้วเนี่ย เขาสิ้นหมดสิ้นอิสรภาพแล้วเนี่ย มันจะสะท้อนให้เขาได้ตระหนักถึงความในการที่อยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องและปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญและในส่วนของเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ทางด้าน นวัตกรรมเรื่องของทักษะทางด้านดิจิทัลนะครับ น้องชมวงเนี่ยมาขานชื่อนักเรียนนักศึกษาในการสำเร็จการศึกษาในการรับใบประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็น AI และตอนนี้กำลังพัฒนานะครับ ว่าจะให้น้อง ชมวงเนี่ยได้สื่อสารพูดคุยตอนนี้พูดคุยได้แล้วนะครับ
ที่ต้องสูงแขวนพักที่ดูตรงนี้
Please come inside.
Second, for artificial intelligence and also moving for
ก็ input เราก็จะเป็นพวกนักศึกษาครับส่วนหนึ่งนะแล้วก็บุคคลภายนอกด้วยครับที่เข้ามารับการ reskill upskill ของเรานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่เป็นแล้วถ้าจะคุยกัน ระบบทาง
Here are you in short education when
เขาก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้เราในการของงบตัวนี้เพราะฉะนั้นก็คือส่วน และ
แล้วก็ให้เป็นเครือข่ายกันเนาะ
ใช่
Python เราไม่มีความสามารถพอที่จะไปทำ programming งั้นเราก็เลย ติดต่อทางลาดกระบังว่ามี AI ที่ใช้ง่ายและสะดวกไหมนะซึ่งทางแลบ เนี่ยก็พัฒนา งั้นเราก็เริ่มเอามาใช้งาน คุยกับอาจารย์เพราะว่า เราเหมือนกับเขาเป็นผู้ทำ
คานในอะไรพวกเนี้ยครับลิฟต์บันไดเลื่อนพวกเนี้ยครับ แล้วก็พวกตู้ไฟสกาย
Yeah, right now our RYTC on the vacation. We open the new
ก็เราจะสอนแบบตั้งแต่
future, his vision right now. Yeah, his vision right now.
ในโรงงานทั้งหมด
The model here,
แล้วก็เรา
Continue
ครับ เอาเปลือกปูนี่ตอนนี้ไปที่ไหนครับแหลมรุ่งเรือง แหลมรุ่งเรืองครับเอาปูจากแหลมรุ่งเรืองมาเปลือกปูเขาแกะ
Two products altogether. The first one from the marketing.
แห้งในปลาแห้ง
We big board. The big board perplexing and
ก็เอาอันนี้แหละ เออ แต่มันไม่อร่อย
Really popular, especially for the Thai. ว่ามิสเตอร์โคจิบอกว่าเวลาที่เราจะส่งออกไปทางยุโรปหรืออะไรพวกเนี้ย พวก นะเกมหรืออะไรที่ทำมันก็จะเฮ้ย เป็น agent ให้เราหรือเปล่า อ๋อ ก็เลยบอกคุณโปรเจกต์ไปว่าเราน่าจะ follow up จากพาณิชย์จังหวัดก่อน
ทำให้เป็นไม่ได้
We eating the micro and also the specific or the signature leaf.